สิพาพี่น้อง รับชม นะครับพืชผัก ทุก สิ่งทุกอย่างนะครับเป็นการยกระดับหรือการ เฮ็ดเป็นการตลาดหรือเพื่อไว้แต่อยู่แต่กินนะครับสำหรับ ทางสวนของเรา ก็สิ เอาภาพ ดีๆนะครับ สิ่งที่เราเฮ็ด เป็นรูปแบบและแบบอย่าง นำพา พี่น้องเข้ามารับชมนะครับทุกท่านทุกที่ ทุกๆคนนะครับเราก็ มีความแตกต่างนะครับ ให้พี่น้อง รับชมเป็นมุมมองนะครับเป็น แนวทางการเฮ็ดไว้แต่อยู่แต่กิน นะครับ การปลูกพืชผัก โดยที่ใช้เนื้อที่น้อย บ่จำเป็นต้องสิใช้เนื้อที่หลายนะครับพี่น้อง เราก็สามารถปลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นตลาดพืชผัก สามารถ เฮ็ดให้ มีทุก สายพันธุ์นะครับเราก็เอามาปลูก ที่เราปลูกหรือเราเฮ็ดอยู่คุมื้อนี้คือ เป็นการ เรียนรู้ก็แม่นพี่น้อง เฮ็ดปลูกใส่กระถางปลูกใส่ กระปุกกระป๋องกระแป๋ง นะครับ ว่าสิได้ผลบ่ คือเป็นการปลูกทดลองแล้วก็เป็นการปลูกแบบ หาความรู้นะครับเพื่อสิได้ เอามาแบ่งปันพี่น้อง นะครับ เกษตรมือใหม่ อาจจะเป็น ผักกวางตุ้งจะเป็นมะพริกนะครับเป็นกะหล่ำดอก ผักกระแยง หลายท่านหลาย คนนะครับได้ไถ่ถามว่าการปลูกผักกระแยงนี่ คือปลูกได้ตลอดปีนะครับมันเป็นการปลูกที่ง่ายๆนะครับสำหรับการปลูกผักกระแยง ผักกระแยงนี่เป็นพืชที่มักน้ำ นะครับ เชิญเข้ามารับชมนะครับพี่น้อง เฮา ก็มี นะครับ มาแบ่งปันพี่น้อง มาเยี่ยมชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับตอนนี้ผักเขียว ผักเขียวนี่เป็นผักที่มีสารอาหารเยอะนะครับโปรตีนสูง หลายคนหลายท่านอาจจะบ่เคยรับประทานนะครับ สำหรับ ผู้ที่ ยังบ่รู้ นะครับคือสารอาหารจาก ผักเขียว เขาสิมี สารอาหารสูงนะครับ โปรตีน เยอะ นะครับพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพืชผักตลาด เราสามารถเฮ็ดให้หยิบยกมาเป็นการตลาดนะครับ ด้วยที่ เราอยากสร้างเม็ดเงิน หรือเนื้อที่ที่ว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ เชิญชวนนะครับ พี่น้อง ทุกท่านเข้ามารับชม นะครับล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์พี่น้อง ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ทั้งนั้นเพราะว่าเราเฮ็ดแบบ ให้พี่ให้น้องรับชมแล้วก็สามารถ เอาไปประกอบอาชีพ นะครับ พืชผักสิมีทุกสายพันธุ์พยายามสรรหานะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน อาจจะเป็นเกษตรมือใหม่หรือเพื่อน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับสำหรับ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง อีกบ่โดนนานสาอีกบ่กี่วันนะครับก็ เชิญชวน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามารับชม หาสาระหาความรู้ครับ สามารถเอาไป ประยุกต์ใส่ในครัวเรือน นะครับ เฮาสิปลูกให้ มีหลายหลากนะครับคำว่าหลายหลากคือปลูกแบบ ให้มีทุก พืชพันธุ์ผักนะครับเป็นการตลาด ที่ยกระดับแขวนใส่กระถางห้อยยกระดับขึ้นมา ว่า เพื่อความสวยงามก็แม่นแต่คือ เป็นการเฮ็ดเป็น รูปแบบ ว่ามันสิได้ผลบ่ พี่น้องก็หลายท่านหลายคนก็สงสัยนะครับ ว่าเฮาเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ มัน สิได้อิหยังผลได้ผลดี หรือ การได้อยู่ได้กิน รายได้ รายรับได้จากเขาเหล่านี้ ปลูกสถานที่น้อยๆมันสิสามารถ ต่อยอดให้เราได้ แบบใด นะครับหลักๆมันก็คือหลายอันหลายอย่างล่ะครับพี่น้องหลายหลากมากอย่างมันก็สามารถ สะสมเป็นเม็ดเงิน หลายๆจากหลักสิบเป็นหลักร้อยหลักร้อยก็เป็นหลักพันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็น เงินได้นะครับโดยการปลูกผักใส่กระถาง อาจจะเป็น พริก ม่วงพริก สั้นพริกยาวนะครับ สายพันธุ์ของพืชผักหรือต้นผักพืชผักทั้งหลาย มันมีหลายทุกชนิดนะครับมันมีหลายสายพันธุ์พี่น้อง อาจจะเป็นการปลูก ในเนื้อที่น้อยๆ สามารถสร้างรายได้เป็นหลักร้อยหลักพันนะครับนี่คืออยากได้ดอกต้น ดอกชมจันทร์นะครับ พี่น้องชมจันทร์เนี่ยขายดอกได้นะครับขายดอกกิน หนึ่งใส่ปลากินกับป่นกับแจ่ว นะครับ เราเก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกต่อไปนะครับการ ความเน้นหนักของ ทั้งสวนนะครับคือเราสิ เน้นหนักในการปลูก เก็บเมล็ดพันธุ์ เก็บเมล็ดพันธุ์นี่คือเป็นการลดต้นทุนนะครับเป็นเกษตรที่ลดต้นทุน ต้นทุนต่ำนะครับเราพยายามเฮ็ดให้เป็นต้นทุน การใส่ใจ ทั้งหลายทั้งปวงพยายามลดต้นทุนในการเก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้ถ้าขยายเพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งง่ายๆนะครับ สถานที่ของเรา ส่ำ บ่หลายพี่น้องน้อยๆนะครับ สามารถ ต่อยอดได้เป็นร้อยเป็นพันนะครับ ปลูกพืชผักปลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ผักกวางตุ้งผักสลัดสีม่วงผัก สลัดแก้วปลูกได้นะครับพี่น้องเราก็ปลูกลงไป ล้วนแล้วตั้งแต่ผู้มักนะครับสั่ง ซื้ออยู่ซื้อกินสั่งจอง มักบ่คือกันนะครับพี่น้องคนเรา การบริโภคในครัวเรือนแต่ กิจวัตรประจำวันของทุกครอบครัว ของทุกครัวเรือนก็ต้อง ใช้ ซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ กับพืชกับผัก บักพริกนี่ขาดบ่ได้ทุกครัวเรือนนะพี่น้อง อาจจะเป็นพริกเป็นผักผักหอมนะครับ หอมป้อมหอมบัวนะครับ หอมเลยพี่น้องหลายสายพันธุ์ผักอีตู่ บูรพานะครับ คือเราพยายามเฮ็ดให้เป็น สวนเศรษฐกิจหรือพอเพียงหรือเป็นสวนการตลาดนะครับเฮ็ดให้เป็นการตลาดเป็น สามารถสร้างหรือกินได้ใช้สร้างเม็ดเงินให้เขามาหาเรานะครับตื่นขึ้น เราก็ได้นะครับ ได้หน่อยก็คือความภาคภูมิใจเลยพี่น้องมันก็เป็นการต่อยอดนะครับเราตื่นขึ้นเราก็ได้ชม ได้เบิ่งได้แยงได้ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ได้เงินได้ทอง นะครับพี่น้องฝาก เพื่อนๆหรือน้องใหม่ สำหรับผู้ที่ มี อาชีพ นะครับ รับจ้างหรืออาชีพ ที่แบบ หาเช้ากินค่ำนะครับอันนี้ก็เฮาก็เปรียบเทียบเนาะครับเนาะ สำหรับเฮามีที่มีทาง มีเนื้อที่บ่หลาย นะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือผู้ที่ ชอบ มักในการปลูกการฝังนะครับมันสามารถสร้างอาณาจักรเป็นแหล่งอาหารได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สร้างขึ้นมาโดยสองมือเฮานะครับมันก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขพร้อม ได้เงินพร้อมพี่น้อง เฮาสามารถ แบ่งปัน ให้แก่พี่แก่น้อง นะครับออกไอเดียแนวคิด เศษวัสดุหรือสิ่งของจะเป็นกองโฟมจะเป็นก้อนอิฐ นะครับเราก็มาประยุกต์ใส่ ปรับแปลงปรับปรุงนะครับประยุกต์ใส่ เฮ็ดแปลงผัก ดีคือกันพี่น้องเฮ็ดแปลงผักก็ได้ดีกว่าเราที่เอาทิ้งไว้ บ่ทันไปเฮ็ดประโยชน์แนวอื่นเราก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นแปลง นะครับ ยกระดับเอาดินมาใส่ การปรุงดินเราก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับ เราก็ค่อยเฮ็ด โดยวิธีของเรา บางท่าน บางคนก็ บ่ฮู้ บ่ฮู้นี่เราก็ค่อยเฮ็ดไปครับพี่น้อง เราเฮ็ดไปเราก็สิรู้เองนะครับว่าการ ดูแลรักษาการปรุงดินการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แบบใดนะครับ ทุก ท่านทุกคนก็สิมี การปลูกการฝัง มาแล้ว นะครับ ทุกท่าน ที่นี่เราจะเฮ็ดเป็นการตลาดหรือเราจะเฮ็ดเป็นการสร้างรายได้มันก็สามารถสร้างได้เฮ็ดได้นะครับ ตื่นขึ้นอยู่กับที่กับทางนะครับอยู่กับเรือนกับซาน พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งครับ ว่าเงินทองคุมื้อนี้หายาก เราสิหาแบบวิธีใด ใช้สติปัญญาหรือความสามารถของเราเลยพี่น้องปลูกฝัง <coughs> หลายคนหลายท่านหรือหลายข้อคิด นะครับมันก็เป็นข้อแตกต่าง ว่าเฮ็ดปลูกพืชผัก ส่ำนี้แบบนี้ มันสิจะได้เงิน โอ้ยมันบ่ได้เป็นกำเป็นก้อนดอก หลายคนหลายท่านก็เพิ่นก็เป็นข้อคิดแตกต่างนะครับแต่ที่หลักๆของการสร้างอาชีพ นะครับ การปลูกพืชผัก ล้มลุกหรืออายุสั้น มันเป็นการสร้างรายได้ที่ได้ไปตลอดนะครับ หากท่านใด มีความสงสัย หรืออยากใครอยากถามนะครับอยากคอมเมนต์อยาก พูดคุย สอบถามกันใต้คลิปนะครับ ว่ามีอันใดที่เฮาที่แลกเปลี่ยน ให้ แก่พี่แก่น้องนะครับทางสวนทุกสวน เพิ่นก็ได้ออกมา ถ่ายทำนำเสนอก็เป็นล้วนแล้วที่เป็นช่องทางที่ดีนะครับสำหรับ น้องๆหรือ เพื่อนๆชาวเกษตรนะครับ สังเกตเบิ่งง่ายๆพี่น้องการปลูกวิธีการปลูกพืชผักนี่คือ เฮาสิปลูกแบบ เป็นการบ่ให้ขาดช่วงนะครับคือการปลูกนี่บ่ให้ขาดช่วงบ่ให้เว้นว่าง นะครับคือเป็นการได้ขายไปตลอดนะครับ เบี้ยผักบุ้งนะครับ อันนี้ผักกาดหินพี่น้อง นะครับ มะเขือเทศ ปนเปเฮฮาสมเฮฮาอยู่นำกันได้ครับทุกพืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถให้เขาอยู่ ในกระถางเดียวกันก็ได้นะครับเป็นจุดศูนย์รวมที่ ตอน <coughs> เป็นจุดศูนย์รวม ของพืชผัก เราอยากได้อันไหน ไปอยู่ไปกินนะครับสามารถไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปอยู่ได้กินครับคือเป็นการ เราปลูกนี่เราปลูกเองกินเอง นะครับเฮ็ดเอง ปลอดสารเคมีพี่น้องได้แต่ โปรตีนวิตามินสูงนะครับ นี่คือเป็น ช่องทางของการเฮ็ด การทำนะครับ การเฮ็ดไปทำบริโภคก็คือเป็นการ หลีกเลี่ยงหรือปลอดสารเคมีนะครับคือเรากำหนดเองพี่น้องเราบ่ใส่สารเคมี เราเฮ็ดเกษตรแบบ บ่ได้วิชาการอิหยังมากมายครับปลูกไปตามความคิดปลูกไปตาม สติปัญญาการพื้นฐานที่เรา รู้ที่เราเรียนที่เราเฮ็ดที่เราศึกษากับเขาเหล่านี้นะครับทุกชีวิต ทุกพืชผัก นะครับ เขาสามารถ ให้ความอิ่มเต็มกับเรา ให้ความอุดมสมบูรณ์กับเราแล้วก็เขาพร้อมให้ความรู้กับเรานะครับ การดูแลรักษาแบบใดเขาจะเจริญเติบโตได้ มีความ อยากอยู่อยากกิน ให้อัวให้อวบ ให้งามนะครับ เฮ็ดจั่งใดผัก รักษาแบบใด นะครับ บางคนก็ เน้นหนักทางปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ย คนทั้งหลายก็ สิใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับเนาะ แต่ทางสวนของเรานี่พยายามนะครับคือเราสิบ่ใส่ ทำความเข้าใจนะครับบางท่านบางคนก็สิว่า ปุ๋ยนี่เป็นสารเคมีปุ๋ยบ่แม่นสารเคมีนะครับปุ๋ยนี่เป็นสารบำรุงนะครับธาตุอาหารธาตุที่สามารถ เสริมอาหารให้พืชผัก นะครับทำความเข้าใจนะครับเพื่อนๆชาวเกษตร ปุ๋ยบ่แม่นสารเคมีครับสารเคมีคือ สารปราบวัชพืชนะครับต้องทำความเข้าใจ สารอาหารที่มาจากหลักๆใดนะครับคือเป็นการปรุงดินหรือจะเป็นการ ฉีดพ่นฮอร์โมนหรือน้ำหมักนะครับ จะเป็นจุลินทรีย์ นะครับพี่น้องแล้วแต่แนวคิดของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับชาวสวน ต่างใส่กลยุทธ์ในการดูแลรักษา นะครับการเฮ็ดให้ ได้ผลผลิต ได้ค้าได้ขายนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรา เฮ็ดอยู่คุมื้อนี้นะครับเฮ็ดให้ เป็นประโยชน์แก่สังคมแก่ชุมชนน้องนุ่งลูกหลานนะครับ ให้เขามารับชมนะครับคือ ที่พื้นที่น้อยๆสามารถปลูกสิ่งปลูกของได้ร้อยอย่างพันอย่างได้เป็นหมื่นอย่างครับพี่น้อง สามารถยกระดับให้เป็น ความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เอาง่ายๆก็คือตลาดพืชผักนะครับตลาดสวนเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับคือเป็นการ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านมา สั่งจองท่านใดอยากได้ไปอยู่ไปกินไปกล้าไปปลูก เราก็มีแบ่งปันนะครับการส่งต่อ มันก็ เป็นการ ต่อยอด ให้แก่เรานะครับส่งให้พี่ให้น้องแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นสิ่งใดที่ดีงามสิ่งใดที่เป็นประโยชน์เราก็เอามาเป็นหยิบยกมาเป็นประโยชน์และสาระ ให้แก่ เพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งง่ายๆนะครับทุกพืชผัก ทุกพืชพันธุ์ผัก เดี๋ยวนี้ที่น้อยๆกระถางเดียวนะครับแต่กระถางนี่สามารถมีหยังแหน่ นะครับ มันสิมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราสามารถปลูกให้เขาอยู่นำกันปลูกเพราะความ อยากให้มีความ หลายนะครับ ให้มีของหลายหลากมากอย่าง นะครับการเก็บซื้อเก็บขายเก็บอยู่เก็บกินคือบ่ให้เบิดนะครับบ่ให้สิ้นสูญหายคือเราต้องมีการปลูกต่อเติมไปเรื่อยๆ นะครับ หอมป้อมขึ้นช่าย ปลูกไปนะครับ การปลูกการฝังการเฮ็ดการทำ มันไร้ขีดจำกัดนะครับพี่น้อง ไร้ขีดจำกัด แล้วมันก็สามารถเป็นเม็ดเงินนะครับ ให้เฮาได้จุนเจือ ต่อยอด ต่อลมหายใจให้แก่ครอบครัวเฮา นะครับค่าน้ำค่าไฟ รายจ่ายทั้งสิ้นนะครับพี่น้องปากท้อง แล้วที่นี่เฮาก็สามารถ เฮ็ดให้เป็นการ อยู่แบบครองชีพ อยู่แบบ พอเพียง นะครับ ให้เฮา ได้ความอุดมสมบูรณ์นะครับได้ความสุข ได้อยู่ได้กิน ลำพังเฮากินเฮาก็กินบ่หลายพี่น้อง แต่มันสามารถ เอาไปเป็นการ ปูทาง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพ สร้างคนนะครับ ให้รู้จัก เฮ็ดให้เกิดประโยชน์นะครับพี่น้อง ให้เกิดประโยชน์ เกื้อกูล ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิเกิดความเพิ่มพูน มี ทรัพย์สินเงินทอง มีรายได้นะครับอยากหยังก็ได้กินแล้วพี่น้องในหัวในสวนเฮาสามารถ อยากข้าวโพดอยาก แปลงถั่วนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ปลูกไปนะครับ ผักแฟงแตงกวากะหล่ำ นะครับ สิ่งใดที่ขาดเขินเฮาก็สิคอยต่อเติมนะครับจะเป็น ที่นี่อยู่สวนนี่ก็สิพยายามนะครับพยายามสิเฮ็ดให้เป็น ให้เต็มไปจักหน่อยอีกบ่โดนนานช้าพี่น้องก็สิพยายามขยายออกไปนะครับจะเป็นบ่อปูบ่อปลา บ่อกุ้งหอย เฮาสิ เอาง่ายๆก็คือย่อเนื้อที่จากพื้นที่หลายๆเข้ามาให้ เป็นเนื้อที่ที่ มีของสิ่งของร้อยอย่างพันอย่างนะครับพี่น้อง จะเป็นบ่อปูบ่อปลานะครับ ที่นี่มันเป็น สวนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นสวนเศรษฐกิจแบบอย่าง ซึ่งสามารถให้ชุมชนให้ลูกหลานน้องนุ่ง ผู้ที่อยากเข้ามาเรียนรู้นะครับ ในการเฮ็ดการทำเฮาพร้อมแบ่งปันนะครับเฮาพร้อมแบ่งปัน ให้เกิดปัญญานะครับสามารถแนะนำบอกต่อให้แก่พี่แก่น้องลูกหลานเอาไปประกอบอาชีพเพื่อมื้อข้างหน้า นะครับเพื่อบ่ให้ อดให้อยากให้บ่ได้จนนะครับ ให้คนทั้งหลาย ให้รู้จัก เฮ็ดเป็นอาชีพช่วยตัวเองนะครับพยุงตัวเองด้วยการเฮ็ด การทำนะครับอย่ามองข้ามนะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆป้าลุงทุกคนทุกท่านนะครับเราอย่ามองข้ามจุดนี้ การสร้างเม็ดเงิน มัน อยู่ใกล้ๆเฮาครับอยู่รอบตัวเฮานะครับพี่น้อง มันอยู่กับเฮาตื่นขึ้นค่ำมาเฮาก็สามารถ อยู่แบบอิสระนะครับการเฮ็ด กับสิ่งของเหล่านี้กับพวกเขาเหล่านี้เป็นอาชีพอิสระแล้วก็เป็นอาชีพที่มีความสุข นะครับ พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสอิหยังครับ ตื่นขึ้นค่ำมาเฮาก็ดูแลบูรณะเขา หดน้ำหดหนอง ใส่ฝุ่นใส่ ฉีดพ่นฮอร์โมนให้ความงามเขาเนาะ เฮาก็ พร้อมที่ออกขายนะครับ การตลาดการชุมชนส่งต่อเฮาก็ บ่ได้ยากนะครับ คือเป็นช่องทาง ไปได้สวยไปได้ดีนะครับ พืชผักเป็นสิ่งที่ขายง่ายนะครับ คนบริโภค แต่เฮาต้องพยายามเฮ็ดให้มีความงาม มีความอ่อน นะครับ มีความอวบอ่อน มีความน่าอยากกินอยากรับประทานนะครับ สร้างสรรค์ ด้วย การปลอดสารเคมีนะครับ การเฮ็ดเกษตรก็ต้องเป็นหลักๆล่ะครับ มาก่อนอันดับหนึ่งคือการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี นะครับ ทั้งผู้บริโภคและผู้เฮาเฮ็ดนะครับ เฮาต้องคำนึง หลักๆนะครับ นี่แหละครับคือเศรษฐกิจแบบพอเพียง แต่ที่จริงแล้วมันสามารถสร้าง เม็ดเงิน ให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่าน ทุกคนเข้ามารับชมแล้วก็ เนี่ยที่น้อยๆนะครับ พี่น้องน้อยๆบ่พองานก็เฮ็ดได้นะครับ สามารถ เปลี่ยนแปลงโดยการปลูก นะครับ ปลูกให้ได้หลายๆหลากนะครับ แถวนี้ก็ยังบ่ทันได้ปลูกพี่น้อง ก็สิพยายามขยายออกไปนะครับ บ่ให้มีหม่องว่างเลยครับ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดให้ เข้ามาในสวนนี่ ให้มีแต่แนวอยู่แนวกินนะครับ ให้เป็น ทรัพย์สินเงินทอง ขาดอันใด เหลืออันใด ยังอันใด เฮาสิพยายามต่อเติม ปลูก ฝังลงไปนะครับ ให้เต็ม ให้แน่น ให้หนานะครับ ให้อั่งไปด้วย ของอยู่ของกินล่ะพี่น้อง สุดท้ายเว้าหลายอย่าห่างนะครับ คลิปนี้ ไลฟ์สดก็ขึ้นมาเว้ามาจา กับพี่กับน้องยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าก็รู้สึกว่าดีนะครับ มีอันใดเฮาก็สิแบ่งปัน แบบฉันพี่น้องนะครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามานะครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เฮาก็สิ สร้างสรรค์โดยคุณงามความดี มีคลิปต่อไปอันใดที่ เฮาเฮ็ดเฮาทำ เฮาก็สินำเสนอให้พี่น้องรับชมต่อไป สำหรับใกล้ปีใหม่มาแล้ว ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าจนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน สุขล้วนๆนะครับ ขอให้มีแต่โชคแต่ชัย มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ ต่อไปภายภาคหน้า สำหรับคลิปนี้ ก็สิลงไปซะก่อนนะครับ สำหรับ การ ไปการมา มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซอง ก็เดินทางตลอดปลอดภัย น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่ มาโดนๆปี โดนๆทีได้มาบ้านมาซอง มายามพ่อยามแม่ ยามพี่ยามน้อง ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ทุกทุกท่าน ครับ การไลฟ์สดก็สิลงไว้ซะก่อนนะครับ ต่อไปก็สิจั่งสิได้ เอามาฝากพี่ฝากน้อง สวัสดี มีความสุขครับ